ปี สองพันยี่สิบหก BMW X หนึ่ง ใหม่คือการก้าวกระโดดอีกขั้นของรถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่มาพร้อมจิตวิญญาณแห่งความสปอร์ต ความหรูหราและเทคโนโลยีที่ชาญฉลาดกว่าเดิม รถรุ่นนี้ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดตั้งแต่ภายนอกจนถึงภายใน เพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งผู้ที่ชอบขับและผู้โดยสารที่ต้องการความสะดวกสบายในทุกเส้นทาง ดีไซน์ภายนอกของ BMW X หนึ่ง สองพันยี่สิบหก มีความโดดเด่นตั้งแต่แรกเห็นกระจังหน้าไตคู่ขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์ของ BMW ถูกออกแบบให้ดูมีมิติและดุดันมากขึ้น ขนาบข้างด้วยไฟหน้า แอล อี ดี Adaptive ที่คมชัดและดีไซน์บางเฉียบพร้อมลาย Daytime Running Light แบบ L-shape สื่อถึงความทันสมัยและความเป็นรถยุคใหม่ เส้นสายตัวถังถูกปรับให้คมเข้มและเน้นความสปอร์ต ผสานเข้ากับเส้นโค้งบนซุ้มล้อที่ให้ความรู้สึกมั่นคงและแข็งแกร่ง ด้านท้ายของรถดูทรงพลังไม่แพ้กัน ไฟท้าย แอล อี ดี แบบ สาม ดี ให้ความรู้สึกหรูและโดดเด่นยามค่ำคืน สปอยเลอร์หลังและดิฟฟิวเซอร์สีดำเงาเพิ่มความเท่และช่วยเสริมแอโรไดนามิก ด้านล่างติดตั้งท่อไอเสียคู่ทรงสปอร์ตที่ออกแบบมาให้สมดุลกับเส้นสายโดยรวมของตัวรถ ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบเก้า นิ้วช่วยเพิ่มความหรูและความมั่นใจเมื่อขับขี่บนทุกพื้นผิวถนน เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสาร คุณจะสัมผัสได้ถึงความพรีเมียมในทุกสัมผัส การตกแต่งภายในของ BMW X หนึ่ง สองพันยี่สิบหก ได้แรงบันดาลใจจากรุ่นพี่อย่าง BMW X สาม และ เอ็กซ์ ห้า แต่ถูกย่อส่วนให้เหมาะกับ SUV ขนาดกลางพวงมาลัยทรงสปอร์ตแบบ สาม ก้านหุ้มหนังแท้ มาพร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันครบครัน หน้าจอแสดงผลโค้งแบบ Curved Display ขนาด สิบจุดเจ็ด นิ้วที่รวมการแสดงผลของจอเครื่องมือขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วไว้ในดีไซน์เดียวใช้งานร่วมกับระบบ BMW Operating System เก้า ที่ทันสมัยที่สุดในยุคนี้ ภายในยังมีระบบไฟ Ambient Light รอบห้องโดยสารที่สามารถปรับเฉดสีได้กว่า ยี่สิบ แบบให้ความรู้สึกหรูหราและทันสมัย เบาะนั่งหุ้มหนังเวอร์นัสกาคุณภาพสูงนุ่มสบายรองรับสรีระได้อย่างลงตัวโดยเฉพาะเบาะหน้าแบบ sport seat ที่มีฟังก์ชันปรับไฟฟ้าและหน่วยความจำ Memory Seat ส่วนพื้นที่ผู้โดยสารด้านหลังถูกออกแบบให้กว้างขึ้นจากรุ่นก่อนอย่างชัดเจน เพิ่มพื้นที่วางขาและศีรษะเพื่อความสะดวกสบายสูงสุด ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายก็ถูกขยายให้ใหญ่ขึ้น มีความจุถึง ห้าร้อยสี่สิบ ลิตร และเมื่อพับเบาะหลังสามารถขยายได้ถึงกว่า หนึ่งพันหกร้อย ลิตร เหมาะกับการเดินทางไกลหรือการใช้งานในชีวิตประจำวัน ระบบเปิดปิดประตูท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เตะใต้กันชนช่วยเพิ่มความสะดวกให้กับผู้ใช้ ในส่วนของขุมพลัง BMW X หนึ่ง สองพันยี่สิบหก มาพร้อมตัวเลือกหลากหลายทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบดีเซลและปลั๊กอินไฮบริดแต่ในตลาดเอเชียโดยเฉพาะไทยคาดว่าจะได้รับรุ่น xDrive สามสิบ อี ซึ่งใช้ระบบปลั๊กอินไฮบริดที่ผสานเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร สาม สูบเทอร์โบกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงรวมพละกำลังได้ถึง สามร้อยยี่สิบหก แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นิวตันเมตร ขับเคลื่อน สี่ ล้อ xDrive อัตโนมัติ เจ็ด สปีด Dual Clutch ให้การตอบสนองที่ทันใจและประหยัดพลังงาน อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้เพียง ห้าจุดเจ็ด วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถ เอส ยู วี ขนาดกลางและสามารถวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ไกลสูงสุดถึง แปดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง เหมาะสำหรับการใช้งานในเมือง หรือขับระยะสั้นโดยไม่ต้องใช้น้ำมันเลย ระบบกันสะเทือนของ เอ็กซ์ หนึ่ง รุ่นใหม่นี้ถูกพัฒนาใหม่เพื่อให้สมดุลระหว่างความนุ่มนวลและความมั่นคงในทุกสภาพถนน ช่วงล่างหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Multi-Link พร้อมระบบ Dynamic Damper Control ที่สามารถปรับความหนืดของโช้คอัพได้อัตโนมัติตามสภาพการขับขี่ ทำให้รถเกาะถนนและเข้าโค้งได้มั่นใจแม้ใช้ความเร็วสูง ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มไม่แพ้กัน BMW X หนึ่ง สองพันยี่สิบหก มาพร้อมฟังก์ชันช่วยเหลือผู้ขับขี่เต็มรูปแบบ เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ Front Collision Warning ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ Lane Departure Warning ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยจอดอัจฉริยะ Parking Assistant Plus และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา นอกจากนี้ยังมีระบบ BMW Personal Copilot ที่สามารถช่วยควบคุมรถบางส่วนเช่นการเร่งและเบรกในสภาพการจราจรติดขัด รวมถึงฟีเจอร์ Remote Parking ที่สามารถสั่งให้รถขยับเข้าออกจากช่องจอดโดยไม่ต้องอยู่ในรถได้ผ่านสมาร์ทโฟน ฟังก์ชันนี้กลายเป็นจุดเด่นที่แฟน BMW พูดถึงกันอย่างมากในปี สองพันยี่สิบหก ในด้านการเชื่อมต่อ BMW X หนึ่ง ใหม่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Harman Kardon ให้คุณเพลิดเพลินกับทุกจังหวะดนตรีขณะขับขี่ Interface ของระบบ BMW โอ เอส เก้า ยังมีการปรับปรุงให้ใช้งานง่ายขึ้น สามารถสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยผ่าน BMW Intelligent Voice Assistant ได้โดยตรง อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือ BMW X หนึ่ง สองพันยี่สิบหก มีเวอร์ชั่นไฟฟ้าล้วน X หนึ่ง ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในยุโรป และคาดว่าในอนาคตจะนำเข้ามาจำหน่ายในตลาดเอเชียด้วย มาพร้อมกำลัง สามร้อยสิบสาม แรงม้า และระยะทางขับสูงสุดกว่า สี่ร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มเป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความเงียบ ความแรงและการขับขี่ที่ปลอดมลพิษอย่างแท้จริง ในมุมมองขององค์การใช้งานจริง BMW X หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบหก คือรถที่ครบเครื่องในทุกด้านทั้งดีไซน์สปอร์ต ความหรูหราสมรรถนะและเทคโนโลยีระดับพรีเมียมเหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถ เอส ยู วี ที่ไม่ใหญ่จนเกินไปแต่ให้ความรู้สึกหรูและขับสนุกเหมือนรถสปอร์ต BMW X หนึ่ง ใหม่ยังเป็นรถที่เหมาะกับครอบครัวขนาดเล็ก ด้วยพื้นที่โดยสารที่กว้างฟังก์ชันความปลอดภัยรอบคันและระบบช่วยขับที่ชาญฉลาดอีกทั้งยังมีระบบประหยัดพลังงานที่ดีเยี่ยมทำให้ผู้ใช้สามารถใช้ชีวิตในเมืองหรือเดินทางไกลได้อย่างสะดวกและมั่นใจ พูดได้เลยว่า BMW X หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบหก เป็นมากกว่า เอส ยู วี ธรรมดา มันคือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีอัจฉริยะกับดีไซน์ที่ล้ำสมัย และยังคงเอกลักษณ์ ความเป็น BMW ที่เน้นสมรรถนะการขับขี่และความหรูหราในทุกมิติ สำหรับผู้ที่ชอบความลงตัวระหว่างความสปอร์ตและความพรีเมียม นี่คือรถที่ตอบโจทย์อย่างแท้จริง เสียงเครื่องยนต์เทอร์โบที่พุ่งแรงและเรียบเนียน การเข้าโค้งที่มั่นคงการควบคุมที่แม่นยำ และความหรูหราของภายในล้วนทำให้ เอ็กซ์ หนึ่ง กลายเป็นหนึ่งใน SUV ที่โดดเด่นที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก และเป็นคู่แข่งสำคัญของ Audi คิว สาม Mercedes-Benz จี แอล เอ และ Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ ท้ายที่สุด BMW X หนึ่ง สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์แต่คือ ประสบการณ์แห่งการขับขี่ ที่รวมความหรูความแรงและเทคโนโลยีไว้ในคันเดียวไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือลุยทางไกล รถคันนี้พร้อมจะพาคุณไปได้ทุกที่ด้วยสไตล์และความมั่นใจแบบ BMW อย่างแท้จริง